จอแล้วครับ ร้านทาโกยากิ
ไปต่อแถวเธอไปต่อแถวก่อน
ที่ภรรยาพามากิน
ไป ไปต่อแถว พอแล้วเดี๋ยวมันปลิว เสียดายถ้ามันปลิวอ่ะ
อืม
อืมโอเค อืม แล้วเธอเทซอสไปอีกรอบหนึ่งดิมันจะได้ไม่ปลิวมายองเนสไงแล้วแต่
นี่ต้องใส่ปะ จุก
หมดใช่ไหม ปึ๊บได้นิดนึง ระวังนะระวังกระเด็น นี่ของพี่ปะ เฮ้ยมาแล้วไม่กินข้าวนี้อยู่เลย จะมา
เออซอสมา ที่อันไหนวะ
ของเธออันนี้เฮ้ยใช่เอาหนู กินด้วยกัน
ชื่อกันนะ
เออ
หมายถึงว่ากล้องอะน่าจะซูมหน้าพี่อยู่ จริงด้วย
เออถ่ายดิไปถ่ายกันจะได้กินละ
แต่ว่านี่ครับ
อันนี้ของที่รัก
กินแล้วนะครับ
อุ้ยอืม
โอ้เกือบร่วง
กินละเอาให้ดูโชว์ก่อนโชว์อีกทีหนึ่ง นี่เรากินแบบว่าจิ๋วๆก่อนเพราะว่าโน้ตเขาอยากกินปิ้งย่างอีกเดี๋ยวจะอิ่มเกิน น่ากินไหนอ่ะของพี่ มาครับผม
มาครับคำแรก ทาโกยากิที่เฝ้ารอ
ระวังร้อน เรา จุกๆมากค่ะอีโน้ต
อืม
นี่ค่ะ ไปดูกัน ว่าเป็นไง
ข้าวดงบุริกับทาโกยากิ
ไปค่ะกินแล้ว
โอเค โอ้ดูดิยืดแล้ว
อือหือครับผม อือหืออุ้ยเดี๋ยวเห็นหน้าคนอื่นตุ๊บ ไปค่ะ เฮ้ยเธอมันเกินได้เปล่าวะ
เฮ้ย ซัปโปโร เบียร์ซัปโปโร
มากินถึงนี่ อืมอืมทางไหน ใช่เหรออืมใช่จริง ร้านเนี้ยค่ะ ใช่ ของดีนะเนอะอร่อยเนาะ อ๋อ <laughs> อันนี้มันก็เป็นตุ๊กตาเฉยๆอ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้การ์ดหรืออะไร มันจะมีอีกประตู้ชากระปองอ่ะกาชาปองไม่ใช่ชากระปอง
จากระป๋อง
กาชาปอง ไม่ไหว หน้าชาไปหมดแล้วค่ะ
ความแห้ง
เฮ้ยจริงไม่ไหว วันนี้มันมีลมอ่ะ คือเมื่อวานมันไม่มีลมอ่ะ
มันจะไปไหนครับ
พาโนตไปกินร้านที่แบบเป็นปิ้งย่างขายยากินิคุไร โอ้ยกลับบ้านไหมกลับก่อนไหม
กินก่อนนะค่อยกลับครับ แต่ถนนสวยเส้นนี้
เออสวยเนาะ
ย่านอาซากุสะ เราเดินออกจากดองกี้มากำลังจะไป ยากินิกุไล
อืม
โหลมแรง
อืม
มาก นี่ครับร้านสเต็กโกเบ
แต่เราไม่ได้กิน
ร้านอยู่ในซอยเล็กๆแต่ว่าดูน่ากินดี
เหมือนร้าน
อยู่ไหนแล้วครับ
ถึงแล้วค่ะยากินิกุไลท์ ตรงนี้ดีรอคิวไม่นานมากแล้วก็ไม่หนาวได้อยู่ พี่รักเอาชุดไหนอะ
กินชุดไหน
เซ็ตใช่ไหม อ๋อ
ครับมีให้เลือก
อันนี้คือสั่งแยก งานหรือยัง
นี่ครับชอบตรงมีซอสให้ บริการเองแบบนี้แล้วก็ น้ำเปล่าแบบกดเอง แบบนี้
ของทารินจะเป็นชุดยักษ์หน่อยนะคะ สมใจอยากค่ะ
ใจยาครับ
อืมบัตรนี้มันคุ้มจริง
ใคร อันไหนครับรีวิวหน่อย
มันเป็นบัตรแบบ subway
อ่ะรีวิวเลย
โตเกียว subway ค่ะ มันจะมีแบบยี่สิบสี่ สี่สิบแปดแล้วก็เอ่อสามสิบหกเอ้ยใช่ปะสามวันอะสามสิบหกชั่วโมง
ใช่
ก็คือแบบคุ้มอะใช่ไหมทางนี้เราความมือ
อ่ะ
จริงๆ
คุ้มยังไง
คือถ้า มันแบบ อย่างเงี้ยหนาวใช่ไหมเราก็ลงมาแล้วไปต่อถ้าเราไม่ได้รีบไม่ได้อะไรอะเราก็ไม่ต้องเดินเยอะแต่อาจจะต้องแบบไปต่อสายหรืออะไรเงี้ยอย่างปวดฉี่ใช่ไหมก็ใช้บัตรเข้าเสียบเข้ามาแล้วก็ แล้วก็ <laughs> อีโน้ตก็ไปฉี่อย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องหาห้องน้ำยากเออจริงๆมันมันมันค่อนข้างคุ้มถ้าสำหรับเรานะโน้ตอะลืมบัตรอะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ลืมไว้ใช่ไหม เราก็นั่งรอแล้วก็ให้โน้ตไปเอา ก็โชคดีเจอด้วยนะ เพราะว่าอันเนี้ย ได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่ะ ก็คือ สอง วันใช่ไหมคะ มันเริ่มนับวัน เอ่อ จากวันที่เราเสียบบัตรนะ เราจะซื้อบัตรวันไหนก็ได้แบบตอนที่เรามาอะไรเงี้ยซื้อก่อนวันสองวันหรืออะไรก็ได้ แล้วก็มันก็จะเริ่มนับวันที่เราเสียบบัตรครั้งแรกไปอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง อย่างอันเนี้ย อันนี้เราเริ่มใช้เมื่อวานเนาะ เฮ้ย เราเริ่มใช้วันนี้ตอนเช้า
ใช่
เราก็จะหมดอีกทีก็คือ เอ่อ อีกวันหนึ่งอะวันที่สิบเก้าถูกป่ะเธอ
เออใช่
สี่สิบแปด ชั่วโมง ใช่ค่ะ ประมาณนั้น จริงๆสำหรับเราว่ามันคุ้มโอเค ยังไงลองแผนกันอีกทีนึงนะคะ
คุ้มมาก
ยังอีกเหรอ
ประสบการณ์ตรง
ผมแย่ปะ ไปค่ะ
ไปไหน
อันที่สาม ไปอันนี้ไปไหนก่อนนะฮาราจูกุเหรอ
ชิบูย่า
ไปชิบูย่า
ฮาจิโกะ
ก็มันอยู่ที่ไหนไงเออโอเคฮาจิโกะสแควร์ค่ะ
สแควร์
ไปค่ะ
One.
มาฉันไม่ไปเลย
Please wait behind the yellow warning blocks.
หน้าแหก
ไปค่ะตอนนี้
สายสายแรกที่เคยนั่ง
สีม่วงครั้งแรกที่เคยนั่งกลัว
เอ้ยไม่ใช่สายแรกสาย สีม่วงครั้งแรก นั่งสายสีม่วงครั้งแรก
อืม วันนี้บรรยากาศข้างล่างเนี่ยน่ากลัวเธอดูดิอันนี้คือแบบใต้ดินจริงๆปกติจะไม่เห็นขนาดนี้ดู
ดูบรรยากาศข้างในครับ
อืม อันอันนี้คนเยอะนะ
เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่เอ่อฮาชิโกะสแควร์ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเป็นอ่ารูปปั้นของ ฮาชิโกะ เอ่อแบบเขามารอ นายเจ้าของเขาอะเจ้านาย แต่เจ้านายเขาแบบว่าเสียชีวิตไปแล้วเขาก็แต่เขาก็ยังมารออยู่ตลอด ก็ถึงบอกว่าหมามันแบบว่ามันซื่อสัตย์มากเลยว่ะ
ชน
หาสาร
ชน ชนไหม ไม่เห็นหรอก ยูบิโอไม่ใช่ ยูบิ
ใช่นี่ไงใช่แหละไป
ยูโอบิ
อันนี้ไป
ซูชิสายพานนะครับ go
นี่แต่ไม่รู้จะมีห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่เป็นไรลองถามก่อน
พี่ปวดจิวแล้วอ่ะ
ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
ทำไงอ่ะ
ไปหาห้องน้ำก่อน ถ้าไม่มีนะ แต่ถ้ามีก็
เลยแล้วก็เลือกเมนูของเรานะคะ มีให้เลือกเยอะมากทำไมสีนี้มันเป็นแบบนั้นล่ะ อันนี้ก็ราคารวมแท็กไปแล้ว ใช่โอเคเดี๋ยวให้โน้ตเลือกเพราะว่าโน้ตเพิ่งไปซื้อมา
อืม นี่ครับ
เนี่ยอันนี้เราก็กดอันนี้เขาจะมีเป็นชาเขียวให้ด้วยถ้าเราไม่สั่งน้ำก็ได้ก็เอาชาเขียวใส่ไปก่อน แล้วแล้วแต่เรานะ แล้วก็เปิดน้ำตรงนั้นเราจะมีน้ำอยู่ของพี่โน้ตก็อยู่ตรงนี้นี่ก็จะเขียนตรงนี้ ใส่น้ำเข้าไป
เดี๋ยวเขาของเขาค่อยมา
นี่ค่ะ
นี่มาแล้วของจะ
โอเคพอเอามาปั๊บอย่างนี้เราก็กด มากของเราสั่งเป็นทูน่าแล้วก็แซลมอนแล้วก็อันนี้อยากกินไข่หวานแต่ว่าเอาแบบอย่างละชิ้นคือมันดีมากนะอันนี้ประมาณ ร้อยหกสิบเยนเออใช่ ใช่ไหมพี่นะ
ออเดอร์มาแล้วโอ้
ยังไม่ถ่ายแบบ โอเค
โอ้โห มาสี่อย่างเลย หยิบมา
โอเคกดด้วยกดให้เขาไป
ไปไหน
เฮ้ยสีชุดเธอดีว่ะ
แล้วก็ตัดไปถ่ายไปเนี่ยตีกันก็ถ่ายไป
ไม่ต้องถ่ายเธอ ไม่ต้อง
เป็นไรอ่ะอยากจะถ่าย
เดี๋ยวปวดประสาท
ก็ถ่ายอ่ะ
คืบหน้า
ไปไหนครับ
ไปศาลเจ้าเมจิค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อืมนี่น่าจะทางเข้าแหละ
อ๋อ
ใช่ไหมไม่แน่ใจอ่ะ
เรา เราลงสาย สถานีรถไฟสายสาย เอฟ ไหมเมื่อกี้
ใช่
ใช่แล้วก็เดินมาอีกน่าจะประมาณห้าร้อยเมตรเจอ ดอกซากุระกำลังบานด้วยเมื่อกี้
ใช่แล้วเออเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ เจอเฉยเลยแต่ว่าบานนิดหน่อย
ใช่ นี่ตอนนี้เราก็ กำลังเดินอยู่
ถูกเปล่าก็ไม่รู้
ซึ่งเรายังไม่ได้ เปิดแมปดู
ใช่เมื่อเมื่อกี้อ่ะมันมีสถานีที่เป็นศาลเจ้าเลยแต่ว่า ทารินเขาบอกว่าให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เดินเหมือนกันครับ
ให้มาที่นี่ อ่ะเดี๋ยวดู
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวไปดูว่าถึงไหมศาลเจ้าเมจิ
เดี๋ยวไปดูค่ะ
ดูจะถึงศาลเจ้าเมจิหรือจะถึงนมเมจิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> มุกอะไรงงมากเลยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าตลก
นี่ไงข้างหน้า
โอเค
อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
เสาโทริอิค่ะใช่ไหมใช่ใช่
เสาโทริ อ๋อ ก็คือ
คือเหมือนเป็น
ปกติจะเป็นสีแดงเหรอ
ใช่ โหสวยมากอะ
โอ้ตรงนี้
จริงๆอืม
เหมือนต้นไม้ที่เราวาด นี่ครับ ถังสาเก
มาญี่ปุ่น ครั้งเดียวนะคะ เดินเยอะกว่าอยู่ที่ไทย สิบวัน ครับ
หนาวไหม
หนาวค่ะ ออกมามาก็จะเป็นเมืองค่ะ เหมือนอยู่คนละโซนกันเลยเนาะ
ที่ไหน
ไม่รู้เกิดเหตุอะไรนะคะ ไปละ ที่นี่ฮาราจูกุก็จะคนเยอะเหมือนกัน โอ้โหมาค่ะ น่าจะได้ feel แบบว่าชิบูย่า อายาชิบูย่าไปค่ะ ตัวเร็ว <laughs> ตัวย้อยมาเร็ว มาแล้วค่ะ ทารินมันข้ามได้ โอ้ยหย่อยเอ้ย
ไม่นึกว่า
มาค่ะ
ไม่มีทางข้ามแล้ว
เราดูคนนะคะ อุ๊ยอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
ป่าฝูงชนอีกแล้ว
เนอะ
จะมาถึงที่ที่
เออ ที่ไหน
ที่ภรรยาพาผมมากิน
เออ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ร้านนี้ ที่ตีแนะนำมานะครับ แล้วก็ดูในรีวิว เห็นบอกว่าร้านนี้มีคนไทยอยู่ในร้านด้วย ผมไม่แน่ใจว่าใช่สาขานี้ไหม แต่เท่าที่ศึกษามาคือคนไทยอยู่
อ้าวถึงแล้ว
อ่ะ นี่ครับ ร้านนี้เอง ชิงดิง
อ้าวในรีวิวบอกว่าอาจจะต้องรอนานนะ
ไม่ใช่ร้านนี้ ร้านนี้ครับ เอลลี่เบอร์เกอร์ ร้านเบอร์เกอร์เล็กๆ ในตามรีวิวคือ บอกว่าน่าจะรอนานใช่ไหม ไปลองเข้าไปดูกันว่า รอนานจริงไหม อ่าวากิว
เกือบไม่ได้กินค่ะ
เพราะว่าอะไรนะ
เขารับแต่บัตรค่ะนะคะ ดีที่ฉันมีบัตรนะคะ ร้านนี้นะคะ Henry Burger นะ เขาไม่รับเงินสดนะคะ คือต้องจ่ายเป็นบัตรเนาะ
ตอนแรกเขาถามว่าชิปชิปเราก็นึกว่าเขาต้องการแลกเป็นชิปที่ไหนได้ สลิป
เขาพูดว่าสลิปสลิปมันฟังเป็นชิปชิปเอง มั่ว เฮนรี่เบอร์เกอร์นะคะ เดี๋ยวรอดูว่า จะน่ากินขนาดไหน แต่ดูจากรีวิวแล้วคือน่ากินจริงๆแล้วแหละ
ได้มาแล้วครับ เฮนรี่เบอร์เกอร์ เดี๋ยวต้องรีบกินรีบไปต่อก็เลยสั่งกลับบ้านดีกว่า เนาะเป็นแบบ take away ครับ มีถุงมีอะไรมาให้หมดเลย
อืมเก็บถุงไว้เป็นที่ระลึกไป
เนาะ สั่ง สั่งคู่กับน้ำ อ่าเป็นเซต หอมทอดกับ เป๊ปซี่
โอ้ น่ากินนะ
ประเด็นคือไม่ไม่รู้มีซอสหรือมีอะไรไหม
อืมไม่น่า
เดี๋ยวเราไปกิน original มา
เดี๋ยวมันรบกวนคนอื่น
อืม อืม นี่นี่ต้อง รีบมาก ไปไหนครับเนี่ย
จะขึ้นไปดูวิวค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าดูวิวฟรีไม่ต้องเสียเงิน
ที่ไหนครับ
ที่ตึกอะไรนะ อาคารมหานครโตเกียวเหรอ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้ว ชั้นสี่สิบห้านะ เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหลัง อ่า มันก็จะมีแบบที่นั่งที่อะไรให้หยิบไปเลย
ใช่ จะให้ดูบรรยากาศนี้ด้วย
นี่เป็นไง วิวสุดยอด
จะมืด
อ๋อ
ให้ดูบรรยากาศข้างหลังครับ นี่ข้างบนนะครับ บริเวณชั้นสี่สิบห้า
โอ้วิวมันสวยมากจริงๆ หมายถึงว่าคือมันเห็นทั่ว เออไม่ได้เห็นแค่มุมเดียวนะ คือมันแบบมีไปถึงซ้ายทางขวาด้วยเลยค่ะ แล้วที่
ไปไหนครับ
เฮ้ยผมผม ไปไหนอะไปดูแมวสามมิติค่ะ ที่มันจะมันจะมีแมวโผล่มาจากตึกอะ
กระโดดออกมาจากตึกใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็คือดูตื่นเต้นนะเดี๋ยวไปดูของจริง
แต่เมื่อกี้สวยนะที่
ใช
อาคาร
่สวย
แต่ว่าถ่ายน้อยไปหน่อยเพราะว่ารีบ
รีบมาก
กลัวว่าจะปิด ปิดห้าโมง
สภาพค่ะ ตอนนี้นะคะ มารอดูแมวนะคะ แมวก็ไม่ออกมาสักที <laughs> ให้ดู มันก็จะเป็นโฆษณาอื่นๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเนี่ยตึกเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยคือแมว แต่ว่า แมวยังไม่มา นี่รอประมาณสิบนาทีละ แล้วก็มีคนยืนรออยู่เต็มนะคะ ไม่รู้เขารอกันมานานขนาดไหนแล้ว อันเนี้ยก็คือก่อนหน้าเราตอนเรามาเราเห็นเขายืนอยู่แล้ว นักมวยนี่คือมาเป็นสิบรอบละ เจอคนรู้จักที่ไม่อยากจะรู้จัก มาค่ะ มันมาแล้วค่ะ มันมาแล้วค่ะ
วันนี้ มาญี่ปุ่นอาบน้ำกันยังครับ
อ่าหลายรอบแล้วค่ะ
อาบแล้ว
สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ตีอยู่ไหนอะ
ก็เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนี่ไง
เจออยู่นะจ๊ะ
เอาเซลสิ
ถือว่ามาแล้ว
เราท้อจากแมวแล้ว เรารอไม่ไหว ยืนรอประมาณสิบห้าทีถ้าใคร ถ้าใครจะมาก็ อาจจะต้องมีเวลานิดนึงเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องออกมาตอนไหน เนี่ยเจอเจอเจอป้าคนนี้ประมาณสามรอบแล้ว
สามจ้าสิบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เทม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปหาพี่ตีกัน
วันนี้
สวัสดีครับ หนาวไหม เทมบอกว่าชินละ พี่หนาวมากเลย เก็บรูปเอาแล้วกัน
เป็น เอฟ ซี โตเกียวนะครับใช่ ร้านนี้ก็จะมี เสื้อทุกอย่างครับ Japan
ซื้อไปบ้างไง
ไม่ซื้อเลยเสื้อ
อันนี้ นะครับจาก สองคนตอนนี้เป็น สิบคนแล้ว <laughs> นะครับก็ ในย่านชินจูกุ นะครับเดี๋ยว พี่ๆเขาจะพาไป ทานร้าน ล็อกเกอร์เซ็น
ถ้าอยู่อีกสามวันเนี่ยชำนาญทางแล้วเนี่ยถือนี่ไว้ให้ครับ
สวัสดีครับ
ได้เลยเอาเลย
เฮ้ยไอ้พวกเนื้อพวกหมูอ่ะสั่งเพิ่มได้เลยนะ
ครับ
กินเนื้อพวกพี่เขาได้เลย
โอเค
เอ่อ liver
แม่น้ำเหรอ
ไม่ใช่
ลองชิมก่อนครับว่าสุกหรือยังเดี๋ยวพี่โน้ตย่างให้
ลองชิมว่าสุกหรือยังครับพี่
ไม่ชิมไงยังไม่ต้องเอา
ถ้าผมเดาถ้าผมเดาเสียดิ
เดี๋ยวพี่ชิมให้ก่อนก็ได้
เฮ้ยไม่ถ่ายรูปกันเลยเหรอ
พี่พี่โน้ตถ่ายวิดีโอแล้วครับ
ไม่ถ่ายรูป ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ ด้วย
แบตจะหมดแล้วครับถ่ายวิดีโอ
ใช่
นี่โอเค ไม่ใช่อยู่ดี
รถแบบนี้น่าจะอยู่ชั้นล่างของเกม
เอาแหวบ เอาแหวบ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาป่ะเอาก่อนป่ะ แล้วก็ตัวนี้มาตัวนี้อันนึงครับ ดึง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 
จ้าเอาเอาจับดีๆนะ ดึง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 เออ
เอาลงมา
ความ
อันนี้เดี๋ยวนี้มันจะเต็มแล้ว หมดเลยครับ
ถ้าผมน้องเสียผม
โทษทีครับ
โทษพี่โน้ต
น่าน่าจะใช่ อร่อยเหรอ
ลืมเลย
ยินดีด้วยครับ
ที่ ให้มาเรียบร้อย
พี่บัวให้ไปข้างนึงนะ
อะไรข้าง
รองเท้าให้ให้ไปข้างนึง
ไรข้างให้ค่ะ
ไปหาเที่ยวเก็บ
วันที่สาม กลับจากไหน
อย่างหนาว เรามาจากอะไรวะ ชินจูกุเหรอไม่ใช่ใช่ปะ
ชินจูกุไป กินข้าวตอนเย็น
เอามา
พี่พี
กับพี่หมิวค่ะ
พาไปเลี้ยง
ใจดีมากๆพาไปเลี้ยงค่ะล็อกกาเซน มีกุ้ง lobster ด้วย แล้วก็เป็นเนื้อเหรอ ไม่รู้เนื้ออะไรอะแบบนุ่มมากวากิวเหรอ ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่า เออแบบของดีมากๆ ขอบพระคุณพี่หมิวพี่ตีมากๆนะคะ ขอบพระคุณผ่านคลิปนี้ด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ เจอกันที่ นิโก้ครับ ถึงโรงแรมแล้ว พักผ่อน
เจอกันที่นิโก้อ่ะพรุ่งนี้ต้องแบบ ตื่นแต่เช้าจริง ๆ อันนี้จริง ๆ ไปค่ะ